เย่ตอนนี้เราบุกมาที่ครัวที่ร้านของดีเจภูมิเมนูแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่ ส่วนพี่รัฐก็ยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนั้นนะคะ
ถูกต้อง แต่วันนี้มีพี่คนหนึ่งที่จะมาเป็นคนดูแลเราในการทำกับข้าวชื่อพี่อะไรคะ
ใช่เนื่องจาก
พี่ไหมค่ะ
พี่ไหมอ่า
ใหม่นะคะ เนื่องจากเป็นอาหารคลีนก็ต้องให้คนมาช่วยหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะทำจนไม่คลีน
ใช่ วันนี้เมนูที่เราจะทำชื่อเมนูอะไรคะ
กะเพราไก่ค่ะ
โอเคกะเพราไก่
กะเพราไก่นะคะ
เพราะฉะนั้นวัตถุดิบสำคัญก็ต้องเป็นไก่ ในนี้ประมาณกี่กิโลได้คะห้าโล
ห้าโล
ต่อจานเวลาเราทำอะค่ะ เราจะตวงยังไงคะพี่ใหม่
ร้อยกรัมค่ะ
ร้อยกรัม
ร้อยกรัม
ปึ๊บอีกนิดนะกันทำร้านตัวเอง
ถึงไหมคะ
พอดีเจภูมิจะมาเรียกหนู <laughs> ถ้าสั่งเกิน
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
อ๋อพอดี
พอดีค่ะ
ร้อยห้าสิบพอดีเลยค่ะ เราได้ไก่เรียบร้อยแล้ว
ไก่แบบนี้แล้ว
แล้วต่อไปมีอะไรบ้างคะ
ต่อไปก็มีกระเทียมค่ะ
มีกระเทียม
มีพริกสับค่ะ
พริกสับค่ะ
พริกสับโอ้โห
ค่ะ
แล้วนี้เป็นอะไรคะ
แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงโรยหน้า
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
แดงที่ขาดไม่ได้คือใบกะเพราอ่า
ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ พริกไทย
อืม
นี่เป็นอะไรเอ่ย
น้ำ
เอ่อแม็กกี้ค่ะ
แม็กกี้
เกลือค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคเกลือ อ่าที่ขาดไม่ได้ เมื่อกี้ตอนเรากินจำได้ไหมพี่รัฐบอกว่าที่นี่ไม่ผัดด้วยใช้น้ำมัน แต่ใช้เป็น
น้ำสต๊อกค่ะ
น้ำซอสนะคะ
น้ำสต๊อกนั่นเอง อ่ะไป เดี๋ยวเราไปกระทะต่อย ว้าวว้าว
เราเรากระทะนี้แอมกระทะนู้น
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ล้อเล่นทำกระทะเดียวค่ะเอาเลย
ยิงแก๊สเลยนะคะ
ทำกระทะนี้ละกัน
ค่ะ
โอเค เชิญเลยค่ะ
คุณแอม
ใส่ใจในการทำค่ะ
นี่นี่ร้อนละร้อนละ
คุณมาตอยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเชฟใหม่ <laughs> ผู้รอบรู้ใน
เอะเอะเอะเอาเอาเอาเยอะเอา
<coughs> มาแล้วกะเพราไก่
โอเค
อ่า
แล้วยังไงต่อคะ
แล้ว
เรียบร้อย
ยังไงต่อ
ก็
ค่ะ
ดีคะ
ต่อด้วยกระเทียมค่ะ
กระเทียมใส่เท่าไหร่คะ
กระเทียมค่ะ
สองช้อนค่ะ
สองช้อนเต็มๆค่ะ
สองช้อนคะ
คนค่ะ
อ๋อโอ
แล้ว
คนค่ะ
เค
ก็ต่อด้วยพริกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
อย่ากลัวค่ะอย่ากลัว
ไม่กลัวค่ะ
อย่ากลัวค่ะไอคนไม่กลัวเนี่ยยืนข้างหลังค่ะ
โอเค อ่ะแล้วไงต่อคะ
พริกค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
พริกหนึ่งช้อนเหรอคะ
ใส่เป็น
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
สุดยอด
สุดยอด คุณตอยอย่าไอสิคะ วิธีการผัดที่ถูกต้องมันต้องท่าไหนคะพี่ใหม่ พี่ใหม่ช่วยโชว์ให้หนูสักหนึ่งลีลาสิคะนอมามามา แล้วถ้าผัดผัดไปอยู่ทางนู้นทำไงคะ
ชิมรสชาติเลยค่ะ
ชิมเลยค่ะ ชิมยังไงดีล่ะ
จะให้ชิมอย่างนี้เลยเหรอคะ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
ก็คงไม่เหมาะนะคะ
ค่ะ
พี่ใหม่บอกเดี๋ยวโดน เดี๋ยวแอมโดน
ให้แอมชิมยังไงคะ โอเค มา อืม หน้าตาอร่อยเหมือนคนทำเลยอ่ะ
อร่อยแล้ว
อืม โอเค เยี่ยม
พริกชี้ฟ้า
แล้วก็
พริกชี้ฟ้าแล้วก็กะเพราค่ะ
พริกชี้ฟ้าเหรอคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเหรอคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
นิดหน่อย โอเค
โอเค เรียบร้อย
ตอยเหนื่อยไหมแอมว่าตอยน่าจะเหนื่อยแน่เลยเนี่ย ยุ่งเยอะเลย
เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวความร้อนเท่าไหร่เลยนะคะ
อ๋อ โอเค
ไม่กลัวเลยความร้อนเนี่ย ไม่มีน้ำมันเลย
อืม
เย้
เย่
ช่วยแอมได้เยอะเลยเมนูนี้
เสร็จแล้ว ข้าวค่ะ ขอข้าวค่ะ ข้าวด่วน ต้อยซับเหงื่อหน่อยนะ <laughs> โอเคมา
นี่ขนาดไม่ทำนะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ เมนูกะเพราไก่ แต่ยังขาดข้าวเนาะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องเคียง
นะคะ ใช่เดี๋ยวเราไปตักข้าวใส่กัน
โอเค ไป เย่ พร้อม โอ๊ย ทำอะไรเนี่ย <laughs> มามาเขาหิวแล้วทำไปเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาลองฝีมือเราดีกว่ายังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย
ฝีมือแอมเลยอ่ะ ล้วนๆเลยอ่ะ วันเนี้ย
ฝีมือตอยด้วยในการโรยเริงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรเลย ช่วยตักซอสเฉยๆเอง
อือหือ
เป็นไง ร้อน
อร่อย แล้วก็ยังร้อนๆเลยอ่ะ
อืม
เป็นไง วิธีการผัดแอม
อร่อยอ่ะ
สู้ที่ร้านได้ไหม
คือจริงๆแล้วน้ำเขาอร่อยอยู่แล้วไง
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่มันเลย แล้วก็หอมกระเทียมมากเลย
ใช่ อืม
เป็นแบบหอมกระเทียมสับอะ
ใช่ใช่
แล้วแบบเค็มกำลังดี
แล้วไก่เขานะแบบว่าเนื้อนุ่ม
อืม
ร่วนกำลังอร่อยเลยอะคือแบบชิ้นก็พอดีคำมาก ฟักทองหน่อยบำรุงสายตาหน่อย
โห
พรุ่งนี้มองอะไรก็ตาฝ้าฟาง มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแหละ
อะไรอ่ะ เธอคือใครอ่ะ เธอคือใคร
ไม่รู้
เธอพูดกับใคร
ไม่รู้ มโนเองคิดเองเออเอง
หืมร้านก็บรรยากาศเย็นสบายร่มรื่นนะคะ
คือแบบเรามากันสองคนอ่ะ ก็มากันแบบว่าเหงาเนาะอยากจะชวนทุกคนอ่ะที่ดูรายการ Sheep Chef ของเรานะคะ มาลองสัมผัสกันนะคะ
จริง เขามีก๋วยเตี๋ยวด้วย มี มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แล้วนอกจากนั้นนะ
เออ
เราเห็นแบบว่ามีสปาเกตตี้ผัดขี้เมา สปาเกตตี้ผัดไทย
อืม
แล้วก็เป็น
ใช่ แล้วก็มีสเต็กไก่ที่เป็นเมนูใหม่
ใช่ แล้วก็มีอะไรอีกนะแซนด์วิช
อือหือ ใช่ เป็นแซนด์วิช คือเยอะมากๆ แล้วก็มีเป็นเหมือนเป็นสเต็ก แต่ไม่ใช่หมู แต่เป็นสเต็กไก่อ่ะ
ใช
ใช่ไหมอือหือเยอะจริงๆ
่ นะคะ ก็เป็นเมนูที่ต้องบอกเลยว่าคนที่รักสุขภาพนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่า กำลังลดน้ำหนักหรือว่ากำลังควบคุมอาหารอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถมาได้ที่นี่เลยนะคะ กับดีเจภูมิเมนูนะคะ นอกจากนั้นค่ะเขายังมีเว็บไซต์นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ามีแอปพลิเคชันค่ะ เป็น ดีเจภูมิเมนูนะคะ ก็สามารถ search แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย เพราะว่าแอปนี้พิเศษมากตอยหนึ่งนะ เลือกเมนูอาหารดูก็ได้นะคะ แล้วไปไหนล่ะ
ไปหาดีเจภูมิไง
โอ้ย นั่งก่อน
อ้าวเหรอ
รอเขาก่อนไปด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญนอกจากนี้คือเวลาโทรสั่งสินค้า หรือว่าโทรสั่งของอาหารเนี่ย ก็สามารถผ่านสั่งผ่านแอปก็ได้ ทางไลน์ก็ได้เว็บไซต์หรือว่าเบอร์โทรทางร้านก็ได้
เว็บไซต์ก็ได้ มีแอดมินตอบตลอด แอดมินนั่นก็คือพี่รัชของเรานั่นเองนะคะ
ใช่น่ารักมาก ๆ ค่ะ อีกอย่างคือถ้าใครไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ก็โทรสั่งไปกินที่บ้าน ก็เหมือนได้กินที่ร้านเลย
โทรทางได้นะคะ
แต่ถ้าอยากมาที่ร้านก็มาได้เลยค่ะ เปิดเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ
ใช่ก็คือทุกวันนั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น
ใช่
ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ
นะคะ
ได้ลองมาสัมผัสแบบอาหารคลีนๆแบบเรานะคะเพราะว่าออกกำลังกายบางที
ถูกต้อง
burn ไป แต่ไปกินอะไรที่แบบทอด ปิ้ง
วัน
อ้วนเหมือนเดิม ฝากไว้ด้วยนะคะกับร้าน ดีเจภูมิเมนูค่ะอ่าวันนี้เราสองคนก็
ดีเจภูมิเมนูค่ะ
ลาไปก่อน
แกะสูตรสำเร็จด้วยล่ะ
ถูกต้องสำเร็จไม่สำเร็จดูจากหน้าตา หน้าตาคนทำ
เออสวยอะไรอย่างงี้นะคะเอาวันนี้เราสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ ติดตาม sheepchef ได้นะคะ วันอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
<laughs> ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมมาแกะสูตรกับพวกเราชีฟเชฟค่ะ
ชีพเชฟ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ